สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาเดิน ชมบรรยากาศท้องทุ่งสีเหลืองเหลืองไอ้ ต้นไม้ที่เอาไปทำน้ำมันจ้ะ วันนี้อากาศดีก็เลยจะพาออกมาเดินเล่นนะ ดอกมันก็จะประมาณนี้จ้ะ เขาเอาเมล็ดไปทำ น้ำมัน น้ำมันประกอบอาหารแล้วก็เอาไปทำ butter จ้ะ วันนี้อากาศดีมากเลย ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง องศาได้ ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ ออกมาเดิน ช่วงวันหยุดจ้ะ ออกมาเดินรับบรรยากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ห่างไกลผู้คน ปลอดภัยจากโควิดแน่นอนชัวร์ <laughs> อืม ก็เดินพอที่ ทำให้อารมณ์เราสดชื่นขึ้นมาแล้ว ไปแล้วนะ เดี๋ยววันหลังจะพามาเดินอีกใหม่นะ ไปละบาย